Do we fight destiny?
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่เกม Call of Dragon นะครับผมเป็นเกมแนว MMO Fantasy นะครับผมจากผู้พัฒนาเดียวกันกับ riseofkingdoms นั่นเองนะครับโดยภายในเกมจะประกอบด้วยกันทั้งหมด 3 เผ่านะครับเผ่าแรกเลยนะครับผมเผ่าเอลนั่นเองนะครับผมซึ่งเผ่าเอลเนี่ยจะมีความโดดเด่นในด้านการเคลื่อนทัพที่รวดเร็วนะครับผมบวก
May the moon bless all beings.
5%และมีความเร็วในการรักษานะครับผมบวก 5%แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมาพร้อมกับฮีโร่ควานบินนะครับผมเป็นฮีโร่สายธนูนะดังนั้นนะครับผมเผ่าเอลเนี่ยเป็นเผ่าที่เคลื่อนที่เร็วแล้วก็ใช้ทัพธนูในการโจมตีไกลนั่นเองนะครับ เผ่าต่อมานะครับผม
The light shall bring us victory.
เผ่ามนุษย์นั่นเองนะครับผมซึ่งจุดโดดเด่นของเผ่ามนุษย์นะครับผมจะอยู่ที่พลังป้องกันทางเวทมนต์นะครับของกองทหารเนี่ยบวก 3% และนอกจากนั้นนะครับผมยังมีความเร็วในการเก็บเกี่ยวทรัพยากรเนี่ยบวก 10% นั่นเองนะครับผมและมาพร้อมกับฮีโร่วันเดอร์นะครับผมซึ่งฮีโร่วันเดอร์เนี่ยเป็นฮีโร่จอมเวทน้ำแข็งนะครับผมและนอกจากนั้นเนี่ยเผ่ามนุษย์นะครับเป็นเผ่าที่คนนิยมเล่นมากที่สุดตอนต้นเกมนะเพราะว่าความเร็วในการรวบรวมทรัพยากร 10% ตรงนี้ทำให้ตอนต้นเกมเนี่ยครับเมืองอัปเกรดได้ไวนั่นเองนะครับผมตอนท้ายๆเกมครับผมก็จะไม่เห็นความได้เปรียบเสียเปรียบทุกเผ่าจะมาแบบว่าทำวิจัยแล้วมาเท่ากันนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะสำหรับใครที่เล่นเผ่าอื่นนั่นเองครับ
The fang
เผ่าสุดท้ายนะครับผม เผ่าออกนะครับผมก็คือเผ่าที่มีพลังโจมตีทำลายล้างสูงที่สุดนั่นเองนะครับผมซึ่งมีพลังโจมตีทางกายภาพของกองทหารนะบวก
has no use for
3% และพลังในการทำลายสิ่งปลูกสร้างนะครับผมบวกอีก 10% นั่นเองนะครับผมจุดเด่นของเผ่าออกเนี่ยคงหนีไม่พ้นเป็นเผ่าที่โจมตีระยะใกล้แล้วก็ความอึดของเผ่าออกนั่นเองนะครับผมซึ่งมาพร้อมกับฮีโร่บาคานั่นเองนะเป็นฮีโร่สายแท้งนะเป็นทัพแบบ ระยะประชิดโจมตีเข้าไปเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับเผ่าออกนะครับใครที่ชอบบูบูแทงแทงอึดๆเนี่ยเผ่าออกตอบโจทย์คุณมากครับสำหรับ unit ภายในเกมนะครับผมจะมีอยู่ 4 แบบด้วยกันนะครับผมก็คือทหารราบพลธนู จอมเวทแล้วก็ทหารม้านั่นเองนะครับผมความแตกต่างของแต่ละเผ่าเนี่ยจะอยู่ที่ unit สุดท้ายนั่นเองนะครับก็คือ unit บินนั่นเองนะเผ่าเอลฟ์จะเป็นทหารม้าเผ่ามนุษย์จะเป็นจอมเวทนะครับส่วนเผ่าออกเนี่ยจะเป็นพลแม่นธนู แต่ไม่ต้องห่วงไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ฮีโร่ทั้ง 3 ตัวละครมานะครับภายในเกมเพราะว่ามันจะมีกล่องให้สุ่มนะครับซึ่งจะได้มาค่อนข้างง่ายมากนะครับผมก็ในส่วนนี้นะเรื่องฮีโร่ไม่ต้องไปห่วงนั่นเองนะครับผมสามารถเลือกเผ่าไหนอยากเล่นเผ่าไหนเล่นไปเลยนั่นเองนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับผมการเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมโดยเรากดที่ไอคอนด้านซ้ายบนนะครับผมแล้วไปที่รูปเฟืองนะครับผมการตั้งค่า แล้วหลังจากนั้นครับผมไปที่บัญชีตัวละคร และดูว่าเราอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนนั่นเองครับ ดูตรง sharp 93 นะครับ เป็นตัวบอกว่าเราอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนนะ เราสามารถสร้างตัวละครใหม่นะครับผมแล้วไปเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการได้เลยนะ อย่างตอนนี้ผมจะไปเซิร์ฟเวอร์ 77 นะครับผมคาเวนก็กดสร้างตัวละครใหม่แล้วกดยืนยันเลยนะครับ ภายในเกมนะครับผมจะมีระบบภายในเมืองนะครับผมจะสร้างแหล่งผลิตทรัพยากรต่างๆนะครับผมแล้วก็สร้างแหล่งผลิตกองกำลังไม่ว่าจะเป็นทหารราบทหารม้าพลธนูจอมเวทสร้างที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับผมภายในเมืองนั่นเองนะครับอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจนะครับผมก็คือระบบการวิจัยนั่นเองนะครับผมที่ทำให้เมืองเราเนี่ยพัฒนาไปได้ไวยิ่งขึ้นนะครับผมก็คือระบบวิจัย ซึ่งจะแบ่งเป็นการวิจัยพัฒนาสายทรัพยากรนะครับผมอยู่ด้านบนนะครับส่วนด้านล่างนะครับผมจะเป็นระบบการเกี่ยวกับทหารหมดเลยนะครับผมในการอัพขั้นทหารเพื่อให้กำลังรบของเรานะครับผมมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาเราไปตีกับชาวบ้าน หรือไปตีกับ monster ภายใน map เนี่ยเพื่อเก็บทรัพยากรหรือเก็บ EXP Hero นั่นเองครับการอัปเกรด unit นะครับผมจะสามารถอัปเกรดได้ภายในตึกวิจัยนั่นเองนะครับผมทำให้ทหารเนี่ยเรามีขั้นที่สูงขึ้นและมีความเก่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับผมจะมีระบบข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทหารราบนะครับผมจะชนะทหารม้า ทหารม้าจะชนะพลธนู พลธนูจะชนะนักเวทนะครับผมแล้วนักเวทจะชนะทหารราบนั่นเองนะครับผมดังนั้นการจัดทัพในการเล่นเนี่ยมีหลายแบบมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญมากนะครับผมในการจัดทัพออกศึกแต่ละทีนะตัวนี้ต้องจำให้ได้เลยทีเดียวครับ ด้านนอกเมืองนะครับผมเป็น world map นะครับผมมีทั้งทรัพยากรต่างๆ เหมืองแร่และมีทั้ง monster นั่นเองนะครับผมเราสามารถส่งกองกำลังไปโจมตีได้ โดยการสร้างกองทหารนะครับผมแล้วก็ส่งฮีโร่ของเราเนี่ยไปพร้อมกับกองทัพออก โจมตีเลยนั่นเองนะครับซึ่งใน
Playing with fire is dangerous,
ส่วนนี้นะครับผม
but I like
เราสามารถใส่ artifact นะครับผมเพื่อออกมาใช้ skill ในการโจมตี monster ได้นะครับก็เกมนี้นะครับผมจะมีทั้งฮีโร่นำทัพ
Not even worth my time.
แล้วก็มีทั้ง artifact นะครับผมก็คืออาวุธเนี่ยที่ใส่ให้ฮีโร่ด้วยนั่นเองนะตรงส่วนนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับผมเป็นเหมือนกับว่าเรามีแม่ทัพและมีกองทัพของเราเนี่ยออกลุยไปด้วยกันนะครับผมว่าจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมชอบเกมนี้มากเลยนะครับผมวันแรกเนี่ยผมนั่งเล่นไปนะครับโดนไปต่ำๆเลยนะ6ชั่วโมงครับนั่งกดอัพทรัพยากรกดอัพทรัพยากรนะครับผมบอกเลยว่าเพลินจ้า อย่างที่เห็นนะครับผมนำทัพ2ทัพเนี่ยออกไปสู้กับ
Fine.
monster นั่นเองนะครับผมในตัวนี้ก็เราจะทำการต่อสู้เพื่อเอาทรัพยากรจาก
I hope you thought this through.
monster ตัวนี้นะ
Before me!
ซึ่งผมเนี่ยนำทัพทัพหนึ่งเนี่ยเป็นแท้งอีกทัพหนึ่งเนี่ยเป็นจอมเวทนะครับผมอยู่2ทัพแล้วก็ตีนะแล้วก็เอาตัวหนึ่งเนี่ยแทงเข้าไว้แล้วก็อีกตัวหนึ่งยิงซึ่งในจุดนี้นะครับผมมันทำให้เราเนี่ยสามารถจัดทัพได้หลากหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบแท้งอยู่หน้าหรือจะเป็นแบบว่าอัศวินที่แบบว่ามีความสามารถในด้านพลังโจมตีพลธนูทหารม้าสามารถใช้เล่นได้หมดเลยนั่นเองนะครับผมการออกสู้แต่ละครั้งนะครับผมจะใช้หลอดสีเขียวด้านบนนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดหลอดหมดจะไม่สามารถออกมาโจมตีได้นะครับผมแล้วก็ต้องระวังนะฮะ monster เนี่ยมี skill ในการต่อสู้ด้วยนะครับผมอย่างตอนนี้ก็ผมรู้สึกว่าผมน่าจะตายนะ ไม่รอดแน่เลยตัวแท้งผม ผมว่าอ่ะขิดเรียบร้อยครับผม
Master, I have failed.
ตัวแท้งผมที่ตายไปนะครับผมคุณไม่ต้องกลัวว่ากองทัพเนี่ยจะสูญเสียทั้งกองทัพนะครับบอกเลยว่าเกมนี้ถ้าทหารตายหรือฮีโร่ตายแล้วไม่สูญเสียฮีโร่กับทหารตัวนั้นนะครับผมมันสามารถฟื้นกลับมาที่โรงพยาบาลเนี่ยได้ทั้งกองทัพแล้วก็ทั้งฮีโร่เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถจัดทัพเล่นได้หลากหลายเลยครับไม่ต้องกลัวสูญเสียทหารนะครับผมในส่วนนี้คือหลอด CP นะครับผมสำหรับดูว่า CP หมดหรือไม่นะฮะบางทีนี่เราใช้จนติดลบกันเลยนั่นเองนะครับมาดูในส่วนของฮีโร่กันบ้างนะครับผมความสามารถของฮีโร่กับสกิลนะครับผมความสามารถเนี่ยจะเป็นแบบ skill tree หรือ talent ของฮีโร่นั่นเองนะครับตรงนี้แนะนำเลยว่าอย่าอัพมั่วนะครับผมหาดูตามเว็บไซต์หรือหาดูตามอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับก่อนมาอัพจะเสียค่ารีครั้งละ 1,000 หินแดงนั่นเองครับในส่วนของสกิลนะครับผมแนะนำว่าฮีโร่ทุกตัวนะครับผมให้อัพสกิล1เต็ม 5 ก่อนนะครับผมก่อนที่จะปลดดาว Awake ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมตรงนี้คือสำคัญมากนะเพราะเมื่อเราปลดดาว Awake แล้วนะครับผมสกิล2จะโผล่ออกมาแล้วการอัพสกิลเนี่ยจะเป็นการ random ลงสกิล1หรือสกิล2นั่นเองนะครับผมนั้นแล้วนะครับให้อัพสกิล1ให้เต็ม 5 ก่อนแล้วค่อยปลดดาวนะครับตรงนี้คือสำคัญมากครับ แนะนำฮีโร่3ตัวละครที่น่าปั้นนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บ EXP ตัวอื่นได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเมื่อเวลาที่เรา CP หมดเนี่ยฮีโร่3ตัวนี้ยังสามารถหา EXP ได้ด้วยนั่นเองนะครับก็คือเจ้า จักชานะครับตัวแรกเลย ต่อมาครับผมเคล่าครับตัวสุดท้ายก็คือเจ้าออโดนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครทั้ง3ตัวเนี้ยมีความสามารถพิเศษก็คือสกิลสิริแห่งโลกนั่นเองนะครับผมจะได้รับ EXP 1.2% ของจำนวนทรัพยากรที่เก็บรวบรวมได้นั่นเองนะครับซึ่งสกิลเนี่ยจะมีทั้งหมด3อันเลยนั่นเองนะครับแต่จะสามารถรับได้สูงสุดแค่ 12,000 นะครับผมตรงนี้ แล้วก็อันนี้ครับได้ 20,000 นะครับผมได้ 2% และอันสุดท้ายนะครับจะอยู่ด้านบนตรงนี้นั่นเองนะครับตรงนี้สกิลทั้ง3อันเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถลงฟาร์มเหมืองแล้วได้ EXP กลับมาอัพตัวละครให้เราได้นั่นเองนะครับเราต้องปั้น3ตัวนี้ให้เลเวล20นะครับผมแล้วปั้นให้3ดาวจะสามารถเปิดช่องผู้รักษาการแทนได้นั่นเองนะครับผมช่องเนี่ยทำให้เราเนี่ยเอาฮีโร่ไปกับฮีโร่ตัวนี้ได้1ตัวนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะได้ EXP มาแบบแบ่งกันด้วย
Is this an invitation, dear?
นั่นเองนะครับดูตรงนี้นะครับผมหลังจากที่เราไปฟาร์มกลับมานั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับว่าชักชาเนี่ยจะได้ EXP กลับมาด้วยนะครับผมจากสกิลซีโร่และเราเนี่ยเอาลิเลียไปด้วยในตำแหน่งผู้รักษาการแทนนั่นเองนะครับผมทำให้ทั้ง2ตัวเนี่ยได้ EXP ออกมาด้วยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดชักชา EXP เต็มแล้วนะครับแต่พาเพื่อนไปด้วยเนี่ยเพื่อนก็ยังจะได้ EXP อยู่ด้วยนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจนั่นเองนะครับผมคือระบบย้ายถิ่นฐานนั่นเองนะครับผมเราสามารถย้ายเมืองเราทั้งเมืองเลยไปอยู่กับพันธมิตรในกิลด์เรานั่นเองนะครับผมเพื่อความปลอดภัยและระดมพลเนี่ยจะได้แบบรวดเร็วทันใจนั่นเองครับแล้วก็เครื่องย้ายอาณาเขตนะครับผมสีฟ้าเนี่ยสามารถใช้ได้ไม่จำกัดเลเวลนะแต่ถ้าเกิดเป็นสีม่วงนะครับผมจะสามารถใช้ได้ถึงแค่เลเวล12 เท่านั้นนั่นเองนะครับผมในตรงนี้ผมจะทำการย้ายหมู่บ้านมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมในบริเวณของพันธมิตรกิลด์ผมนะเวลามีปัญหาเนี่ยจะได้ช่วยเหลือกันทันท่วงทีนะครับผมแล้วก็สามารถส่งกองทัพเนี่ยไปตี monster ในป่าด้วยกันได้นั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับผมย้ายหมู่บ้านเสร็จแล้วครับ มาดูกันที่ระบบกิลด์นะครับผมเป็นระบบที่สำคัญมากภายในเกม หลังจากที่คนในกิลด์นะครับไปปราบกองทัพ monster ได้นั่นเองนะครับจะได้ระบบของขวัญมานะอันนี้คือจะแบ่งกันทั้งกิลด์เลยครับในส่วนนี้อีกหนึ่งระบบนะครับผมระบบเร่งเวลาก่อสร้างนะครับผมอย่างตอนนี้ผมจะอัปเกรดตึกโรงพยาบาลเป็นเลเวล12นะครับใช้เวลา6ชั่วโมง28นาที แล้วผมจะกดตรงรูปมือนี้ครับผมเป็นระบบ เร่งก่อสร้างให้คนในกิลด์เนี่ยมาช่วยกันเร่งก่อสร้างเมืองเรานั่นเองครับเห็นไหมครับว่าลดลงมาจาก28เป็น20ถ้าเกิดมีคนมากดอีกเนี่ยมันก็จะลดลงเรื่อยๆอีกนะครับดังนั้นกิลด์ที่ active เนี่ยจะมีความสำคัญมากในการเร่งเวลาก่อสร้างครับตรงนี้ทำให้เมืองเราเนี่ยโตเร็วยิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่าเขาช่วยกันกดเนี่ยครับเหลืออยู่6ชั่วโมง13นาทีเองและอีกสิ่งหนึ่งภายในกิลด์นะครับระบบระดมพลนั่นเองนะครับผมเราสามารถส่งกองทัพไปช่วยเพื่อนเพื่อปราบป้อมปราการได้นั่นเองนะตรงส่วนนี้ก็คือกดสร้างกองกำลังแล้วก็กดส่งไปได้เลยครับตรงส่วนนี้จะได้ของรางวัลเป็น2สิ่งนะครับสิ่งหนึ่งก็คือที่เราไปปราบปรามแล้วยึดกลับมาได้อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยก็คือของรางวัลอีเวนท์ที่มาภายในกิลด์นะครับเป็นระบบของขวัญนั่นเองครับ ถึงแม้ตัวเกมจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ global นะครับแต่เราไม่ต้องห่วงไปนะครับเพราะภายในเกมเนี่ยมีระบบแปลภาษาให้เราเนี่ยมาพร้อมกับให้เราสามารถพูดคุยได้กับทุกชาติทุกภาษานั่นเองครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้กำลังแปลเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็แปลมาอ่านออกเข้าใจง่ายนะครับนี่คือระบบแปลภาษาภายในเกมนะทำให้เราเนี่ยสามารถพูดคุยกับชาวต่างชาติได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมเรื่องกิลด์เนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับผมเพราะว่าเราสามารถเข้าใจภาษาและสามารถสื่อสารได้นั่นเองครับ ตอนนี้นะครับผมมีโค้ดมาแจกด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือโค้ด playCoDnow นั่นเองนะครับผมตามที่ขึ้นตรงนี้เลยเราจะได้เติบโตไปด้วยกันนะครับผมก็เพียงแค่กรอกโค้ดและกดแลกเปลี่ยนนะครับผมพร้อมรับของรางวัลไปได้เลยครับ บอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับผมเป็นผลงานชิ้นเอกจากผู้สร้างเกม riseofkingdoms นั่นเองนะครับผมที่มีประสบการณ์มากมายในการสร้างเกมแนวกลยุทธ์แบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมเนี่ยดึงจุดเด่นและเสน่ห์ต่างๆออกมาหมดเลยนะครับซึ่งเอามาไว้ในเกม Call of Dragons นั่นเองนะครับสามารถโหลดได้แล้วตอนนี้แล้วมาออกผจญภัยไปด้วยกันนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ